โอเคครับท่านผู้ชมวันนี้กับเกม
น่าเบื่อ
น่าเบื่อที่อะไรสัตว์กับเกม Minecraft นะครับผม นะ ไอสัตว์อีกแล้วเหรอ Minecraft อีกแล้วเหรอแม่งเหอะไอเหี้ยเล่นเล่นไปเหอะ กดนี่อะไรวะ ช่างหัวแม่งเหรอไอเหี้ยกูเอาแต่กูแปลไม่ได้เว้ย เราไปกันเลยโอ้โอ้โอ้ ไหลลงไปครับผมไอเหี้ย เอ็น พี ซี เต็มเลยไอสัตว์ มาทำพ่อเหรอตรงเนี้ยไอสัตว์เออ
ตอนนี้ทำไมกูจะ
ประชุมรายการไอ้ควย
ฆ่าทิ้งได้ปะ
ไปครับผม เฮ้ยข้างล่างที่นอนว่ะ ตองว่าที่นอนไม่พอสำหรับเราว่ะ มันมีอยู่แค่สองที่นอนเองไอ้เหี้ย
อะไรบ้าง
เออเอาไอ้ควยเฮ้ยอะไรวะ อุ้ยพ่อ creeper ไอ้สัตว์ตองปิดโหมดไอ้นั่นก่อนดี
เอาหมดหมดพาครัวแล้ว
ควย ปิดโหมดก่อนไอ้เหี้ยปิดก่อน
หมดซอมบี้ใช่ไหม
เอ้ยสัตว์แม่งอะไรวะ
แล้ว
เอาเออ
แล้วเราเจอกล่องแล้ว
เอา
ก็กูได้อาวุธแล้วอ่ะ
โอ้โหนี่มันของอะไรวะเนี่ย
หมอกูเอาไปอย่างนะ
ควย
เดี๋ยวก่อน
ไอสัตว์ชุดเกราะก็มีแค่เนี้ย นี่แค่นี้แหละ
เออ รองเท้า
เอาควยอะไรวะไอสัตว์ตีกูทำเหี้ยอะไรฮา หัวควย โอเคครับ แน่ใจว่าเป็นแมปพาครัว
ว่ามัน
เออ
เหนื่อยกว่า
ต้องเหี้ยอะไรไอสัตว์
อันนี้มันให้ดอกอะไร
save ก่อน มันมีกล่องว่ะ ข้างบนมีกล่องว่ะ
ไหนวะ ข้างบนไหน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีได้ไง
โอเคก็เราไปกันเลยนะครับ ไอ้เหี้ย เอ็น พี ซี แม่งเยอะเกินไปปะวะ
มากล้องแผนที่เว้ย
ฮะ
มาแผนที่
ไหน
เนี่ยอยู่บนกล่องอ่ะ
ไหนวะ
ตอนนี้เราอยู่ตรงไหน
โอ้แผนที่
เราอยู่ตรงไหนตอนนี้
ไอสัตว์เนี่ยก็เจอแล้วอยู่ตรงไหน โอเคครับเลย
ไปตามมึงดีกว่านะ
เอ็น พี ซี ไปจุ่มเหี้ยอะไรตรงนี้วะไอสัตว์ออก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 ขวางทางหาพองไอ้เหี้ย ออกตาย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 เขามีกฎบอกว่าบอกว่าห้ามตี เอ็น พี ซี ไอสัตว์ ช่างหัวแม่ง
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ไม่ใช่ไม่ใช่
ต้องฆ่าเอ็น พี ซี ฆ่า เอ็น พี ซี
ใช่
ไอสัตว์กูรำคาญว่ะฆ่าทิ้งให้หมดเลยไป ฮ่าฮ่าฮ่าไอสัตว์มา ฆ่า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 ทิ้งให้หมดเลย ตายหายหมดไอ้เหี้ย เอ็น พี ซี มึงตาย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 ไอสัตว์กูเล่น Minecraft กูต้องเล่นเถื่อนๆไอ้เหี้ย เข้าใจเปล่า ควยกูเล่นแบบโลกสวยไม่ได้ฮ่า อ้าว
ไปไหน
โอเคกูเจอทางเข้าอะไรไอ้เหี้ย อะไรเนี่ย
หายได้ใครดี
โอ้ยโดดข้ามอ๋อกูผ่านวอยกูผ่านวอยกูผ่านวอย นอนนอนนอนอ้าวเอ้ยไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย อุ้ยควยอะไรของมึงอะ อ๋อ อ้าว ลงมาไง เย็ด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 เออไอเออไอสัตว์ไอคุย แม่งมึง
เอ้ยแม่งเขากดนี่ว่า
เอ้ยกูว่าเรามีประเด็นว่ะ โดดข้ามอืออืออือแม่มึงแม่มึงไฟไหม้ไฟไหม้ไอสัตว์ไฟไหม้ไอเคี้ยวไฟไหม้ โอเค โอเคโอเคมีน้ำไหมมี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 เหี้ยอะไรไอสัตว์มีน้ำไหม ไอควยตองมานี่ดิไอสัตว์จะได้ไปทำควยอะไร
ไปหาแล้ว
ดูไอ้นี่ก่อน เขาวงกต เฮ้ยกูว่ามันให้เราเข้ามาเฉยๆเนี่ยไอ้เหี้ยมึงไม่ได้ตั้งใจ อะไรวะ คอนดีเดเชอร์ฮ่าฮ่าฮ่าพ่อมึงตายสัตว์ทางตันไอ้ หน้า ไอ้ มะเขือ โอเคครับผมก็เข้ามาในเขาวงกตแล้วตอนนี้ โอ้โอ้กลอง อะไรอะ
ต้องอยู่
อะไรของมึงวะเก็บไว้เหมือนเดิมแล้วกันไม่อยากได้หรอกไอ้เหี้ยไร้สาระว่ะ เฮ้ย
อะไรวะ
มันเป็นไอ้นั่นเว้ยอ้ามีไม้มึงให้กูตีเปล่ามีไม้เนี่ย ไอ้กูมึงให้กูตีเปล่าวะ เอ้ยควยเมื่อกี้กูน่าจะดูข้างบนว่ะแม่งไอสัตว์ก่อนลงมาแม่งก็เสือกลงมาเลยไอ้ควายเออกูด่าตัวเอง
ตัวทำไมข้างบน
ก็ต่อก่อนที่เราจะลงมาเอ้ยเอ้ยมีแสงสว่าง แสงสว่างที่แม้จะเลือนลางเห็นปลายทางแค่แวบเดียว อะไร อ๋อแมงมุม
อะไรวะ ใช่บอกแล้วมันต้องเปิดโหมดซอมบี้ด้วย
ไอ้สัตว์
เปิดโหมดซอมบี้เลยเนาะ
มาเถอะครับ
สาม
เปิดทำควยอะไร
เปิดแล้ว
โอ้ยกูตายไอ้เหี้ย ห้องตายสัตว์
เฮ้ยข้างล่างข้างบนวะ
กูว่าแม่งมีประเด็นว่ะไอสัตว์กูว่ามันต้องให้เอาเราอาวุธไปว่าเราต้องเปิดหมู่ซอมบี้จริงๆอะตอง ไอ้ควยแม่งไอสัตว์ ห้องตายเหอะเหี้ย ไออย่างนะแม่งคือโอ้โหมึงโหดร้ายเกินกับกูไปโลกนี้มันโหดร้ายครับผม อาวุธนี่มันออกแบบมาไม่ให้พังใช่ป่าวะแล้วคือไม้นะแค่ไม้นะ แค่นี้ก็ได้เหรอ ไอสัตว์
เฮ้ยซอมบี้เชี่ย
ไอ้เหี้ยไหนมึงสุ่มของใช่ไหมเนี่ยมึงสุ่มของใช่ไหมไอสัตว์กูกดเท่าไหร่มันก็ไม่ออกมา เฮ้ย หรือมึงมาที่ผิดวะ เฮ้ยไอ้เหี้ยกูตีของขมั่วเลยไอสัตว์ นี่นี่นี่ไอสัตว์นี่นี่ไงล่ะเป็นไงล่ะโอ้ยกล้วยนี่ล่ะไอสัตว์นี่ที่ต้องเข้าวางจริงเลยไอ้เหี้ยอย่างงี้ไอสัตว์คนสร้างแมปแม่งวางผิดที่ไรควย แม่งเหอะไอสัตว์เอ้ย มากูไม่ย่านอย่างแล้วกูบ่ย่านอย่างแล้ว กูบ่ย่านอย่างแล้วงอมาเถิดมาเถิด ไอสัตว์โลกนี้มันโหดร้ายเว้ย ไอ้เหี้ย Minecraft คือเกมโหดร้ายนะครับผม คือไอ้เหี้ยหญ้ายังกันไปปะกูถางหญ้าแม่งเลยไหมไอสัตว์
อย่าท้ายก็โอ้
ควยอ้าว
เอ้ยกูเจอประตูแล้ว
ไอ้เหี้ย pigman
เจอประตู
เฮ้ยประตูมันประตูหลอกปะวะให้เราเดินไปเหยียบระเบิดอย่างเงี้ยป่ะไอสัตว์ เอาดิ เอาประตูมึงทำมาแค่นี้หาพ่อเหอะไอคนสร้างแบบนี้คนตีนไอ้ห่า เอ้ยทำไมทางสูงกันวะ
เจอแล้วเจอทาง
กูว่า กูว่ามีประเด็นว่าทางนั้นน่ะดูดิเห็นป่ะมีประเด็นว่ะ กูว่าต้องไปว่ะไอ้เหี้ยมึงสร้างอะไรของไว้ของมึงเนี่ยไอสัตว์ ที เอ็น ที ก็มาหรือเปล่าวะเฮ้ยว่าเราต้องออกไปข้างนอกให้ได้ว่ะตองจริงๆนะแล้วคือแบบ ให้ตายเถอะกว่าไปกี่ทีแล้ว
คือแบบ
ไอสัตว์
แผนที่กูดูไม่รู้เรื่องเลย
มาเหอะ ควายแผนที่ทำมาทำไมเสือไม่มีจุดยืนอยู่เลยด้วยไอสัตว์กูเสือกเป็นพวกไม่มีจุดยืนไปเลยไง ไอพิกแมนก็เดินไปมั่วเลยฆ่าทิ้งอ่ะ
ฆ่ามันดิ
กูไม่ฆ่าแล้วกูเปลี่ยนใจแล้ว
ฆ่ากันก็ไม่ใช่
เราจะเราจะเป็นมิตรกับมันเว้ยโอเคไหม เออกูเชื่อเลยก่อนไปเนี่ยไอสัตว์เดี๋ยวแม่งก็ต้องมีท่านผู้ชมมาบอกว่าไอ้เหี้ยมึงพูดบ้ากว่ะเออไอสัตว์ไม่ใช่กูเงียบใช่ไหมล่ะ
เอากูเจอแล้ว
ไหน โอเคครับคุณต้องเจอทางไปแล้
อะไรมันมีกระดาษด้วยวะ
ว ไหนกระดาษเอามาอ่านสิ
มันให้วางกระดาษอะไร
มันบอกว่า เอาไอสัตว์มึงอยู่ไหนอ่ะไอ้เหี้ยทางไปไม่เจอไอ้ควย หลอกกูปะเนี่ย
นี่อยู่นี่
ไอ้ห่า คนสร้างใหม่นี่มันเคยเห็นสร้างจริงเลยทำมาทำพ่อเหรอเขาวงกตเนี่ยไอ้ห่าควย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไอสัตว์ไหนวะ
อ่านดิอ่านดิ
ไหนวะ
กระดาษอยู่ข้างใน
ไหนวะ
เอออาจจะเป็นคำใบ้ก็ได้
อะไรนะ and the fun to คิดอะไรของมึงไอสัตว์ กูเห็นกูเห็นได้หมดไอ้เหี้ยตัวหนังสือมันเต็มจอโอ้ควย ไปเหอะไอสัตว์อ่านไปกูไม่เข้าใจอยู่ดีไอ้เหี้ยกูอ่านได้กูอ่านได้แต่กูแปลไม่ได้เว้ย ควย เฮ้ยกูว่าต้องหาทางออกว่ะเฮ้ยตอง คนทำไมมันชอบทางไหนวะ เอ
ให้กูคิดนะไอ้นี่มันคงทำมุมมามมาก
ไอสัตว์ไอเหี้ยแผนที่มีไหมล่ะ ควย นั่นไงนี่ไงมันมีสีแดงเออได้ได้กูเกือบตีแล้วไอสัตว์ตกใจหมดเลย ควยเอ้ย ไอเหี้ยทำแบบว่าโคตรซับซ้อนไหนไอสัตว์ไอตองมานี่ดิควยเดินไปไหน
มานี่ดิ
เนี่ยหาทางออกเจอเนี่ยพูดเล่นนะมันยังไม่เจอหรอก ไอควยทุบพื้นตีออกไปเลยป่ะ
หัวแม่งไอ้ห่าแบบ
เออ ไอเหี้ย
ทางการโว้ยมึงไม่มีพิกแอค
อะไรวะเนี่ย ว้าวอ๋อตีแรงอ่าทำเพลงซอมบี้ ข้าไม่กลัวเจ้าว้าวเอาแผนที่มานี่ดิ
แล้วพี่ทำไมไม่เอาอ่ะ
ไอสัตว์กูตกลาวาตายไม่เห็นหรือไงไอ้เหี้ย
ตอนนี้
คนทำแบบแม่งคนตีนไอสัตว์ โอ้
เอามาทำไมว่าแม่งดูก็ไม่เก่ง
โอ้โห เออใครตีกู กูว่าประเด็นว่ะตอง
กับดักมั้ง
คนทำ map มันทำ map ออกมาให้เราหลงเว้ย ไม่ทำ map มาให้เราออกเว้ย โอเคกูรู้กูรู้ น่ะพริกซอมเบงพริกซอมบี้ไงลูกพริกซอมบี้ไง ไอสัตว์กูตีนะมึงไอ้เหี้ยฆ่าทิ้งแม่งดอก
ว่ามันก็ทำให้เราหลงจริงแหละ หลงทาง
ไอ้ควย แม่งหลงทางแล้วไอสัตว์ กูว่า เรามาแบบวิธีงี้ไม่ได้ว่ะตอง เราต้องวิธีการเกรียนเว้ยจริงๆนะ
เฮ้ยมันต้องไปไปมั่วเว้ย
มั่วไม่ได้เว้ย
นะนั่นไงเจอคำใบ้อีกแล้ว
ใบเบ้ยเหี้ยอะไรกูใบแล้วเลยมันบอกว่าให้เราตีบล็อกออกไปเว้ยตองมันบอก
ไม่ใช่
บอกว่าให้เราขุดหินออกไปเนี่ยขุดดินออกไปเนี่ยแล้วก็แล้วเราก็ต่อบล็อกออกไปเว้ยจริงๆนะเออมันบอกกูอย่างงี้มา
นี่ไงเจอจุด save เนี่ย
เนี่ยไอสัตว์จุดทรงจุด save เหี้ยอะไรกูออกไปได้แล้วนะ ไอสัตว์
ต้องโอ้ย
เป็นไงละมึงไอคนสร้างแบบมึงพลาดแล้วไอ้ควย น่อเจอกูเข้าไปว่าไรเหี้ย
เจอที่อะไรของมึงเนี่ย
มาไอสัตว์ ก็กูนี่แหละเล่นอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยใครจะด่ากูโอ้ยไอ้เหี้ย คนสมัยจะทักเฟซมาอะไรไอ้เหี้ยเล่นโกงไอสัตว์อย่างเงี้ยเหรอไอ้เหี้ยก็มึงทำแบบมายากเกินไปนี่หว่าให้มึงทำแบบยากอ่ะ กูเจอสถานที่ว่ะโอ้โห ฮะ
เฮ้ยกูเจอเกือบเจอทางออกแล้ว
กูเจอทางออกแล้วไอ้ตองไม่ต้องเกือบเจอหรอกกูเจอแล้วเนี่ย
กูเจอแล้ว
กูเจอแล้วโว้ย
กูเจอทางออกแล้ว
กูเห็นแล้วเนี่ยโหทางออกแม่งอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลเลยไอ้สัตว์ สุดท้ายกูเห็นทางออกเป็นไงโหกูโหดไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์คนทั้งแมปแม่งคนตีนไอ้เหี้ยทำทางเยอะเกินไป เย้ตองกูจะทางออกแล้วเว้ยกูถึงจุดมุ่งหมายแล้วไอ้เหี้ย
โอ้เกือบเจอทางออก
ไอ้คนสร้างแมปมึงพลาดแล้วไอ้สัตว์กูเจอทางออกแล้วเนี่ยโอ้โหของเยอะเลย เอาไม้น้ำพองเยอะจังไอ้สัตว์ แม่งโดยขนาดนั้นเลยไงไอ้เหี้ย โอ้โหเป็นไงล่ะมึงเป็นไงล่ะมึง โอ้โห ไม่มีคุยอะไรเลย ไปครับผมผมเจอทางออกแล้วนะครับผม <laughs> ไอสัตว์สาขาเคลียนมาแล้วไอ้ควย บอกแล้วนั่นดีเขาไม่เป็นเว้ยไอสัตว์ไอ้ยดากูโดเฮีย
มึงด่ากูว่าไม่ตอบสนองหรอก
ไม้สัตว์ใครติ่งมาครับอ่ะอย่าไอ้เฮีย ทำเพื่อความบันเทิงไอสัตว์ วันจริงจังไอ้เฮียใจไหมควย เออ อ๋ออ๋อมีห้องเฮียอะไรของมึงเนี่ยไอสัตว์ห้องขี้เหรอไอ้ควย
อ๋อ ตรงไปแล้วก็เลี้ยว
ห้องไอสัตว์ไอสัตว์ไอสัตว์ไอ้เหี้ยแม่งคนสร้างแบบแม่งคนตีนไอ้เหี้ยว่องเหอะ แม่งทำแบบไว้ไอ้นี่เว้ยทำแบบไว้หลอกเราไอ้ห่า อ้าว ควยอ้าว เย้ที่นี่มันที่ไหนหนอโอ้ยมี map ลงมาข้างล่างอ๋อน้องน้องน้อง มันน้อง วิ่งไปข้างผมโอ้ ไอสัตว์มาเหอะกูเนี่ยสาขาเกรียนไอสัตว์เกรียนไหมครับ ถ้าคนไทยสร้าง map มึงค่อยร้องไห้แล้วกันนะไอเหี้ย โน โนโน ตรงนี้มันจุดน่าเล่นว่ะ ไอ้เหี้ยเอ้ยกูมีชุดเกราะเหล็กนี่หว่ากูเหี้ยอะไรล่ะ โอ้อะไรของมึงเนี่ย ไอ้ปุ่มมึง
โตโตตุมมองโตตุม
อ้าวคุยไม่มีอะไรไอสัตว์แล้วให้กูลงมาทำพ่อเหรอ เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบินบินบูมโอ้
ตาย
คุย
มึงบอกให้กูต่อบล็อกออกไปเว้ย
ไอสัตว์แม่งพอเหอะไอเหี้ยเลิกเล่นไรสัตว์แมปเหี้ยของมึงเนี่ยถ้าออกมาเซิร์ฟเวอร์จะเสือกอยู่แค่เนี้ยพ่องตายสัตว์ ควยกูจะขึ้นบนหอคอย
กูหาแล้ว
ตองกูว่าต้องแบบสาขาเกรียนจริงแล้วว่ะตอง
ไหนมึงไหนมึง
คือแบบ มันไม่ได้ว่ะจริงๆนะ
กูเจอห้องกระจกเว้ย
โอเคนะผู้ชมกูก็ขอจบแค่นี้แล้วกันนะไอ้เหี้ยแม่งไอ้สัตว์แมปแม่งกวนตีน
ไงกล้อง
โอ้ยสัตว์แม่งพ่องตายเหรอไอ้เหี้ยไม่หาเรื่องหูแม่งไรสัตว์กูบ๊ายบายไอ้สัตว์เอ้ยพ่องเหอะควย
นี่ใช่ไหมแบบ
แมปเหี้ย
เออ
สัตว์สัตว์เลยอ้าว ไอสัตว์บั๊กไม่ยังติดตัวกูกูเป็นมนุษย์ไฟ โอ้หลุดจากเซิร์ฟเวอร์เป็นไงล่ะไอสัตว์บ๊ายบาย